สวัสดีครับ พบกับชา toytrick นะครับ คลิปนี้มีงานจากค่าย MoshowToys มาให้ดูกันนะครับ ตัวนี้ชื่อ JINGWEI นะครับ ถ้าอ่านไม่ผิดนะครับกล่องนี้นะครับพี่ติงลี่นะครับเขาส่งมาให้รีวิวนะครับ ก็เขาจัดมาจากเพจ tktoyonline นะครับ ใครดูคลิปนี้และสนใจนะครับ ก็ลองไปติดต่อสอบถามที่เพจ tktoyonline ดูครับ
ในกล่องนะครับเขาจะให้คู่มือมา1เล่มนะครับนี่คือหน้าปกนะครับแล้วก็จะมีเป็นใบ warranty sheet นะครับนี่นะฮะจะมีเป็นเลข serial อยู่นะครับต้องขูดนะครับถึงจะเห็นเลข ในกรณีที่เกิดการเคลมเกิดขึ้นนะครับต้องใช้ใบนี้นะครับซื้อสินค้ามือหนึ่งต้องมีใบนี้มานะฮะในส่วนของคู่มือนะครับหน้าปกนะครับนี่นะฮะแล้วก็เนื้อหาข้างในเป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับนี่ไปใช้โปรแกรมแปลนะครับว่าเขาพูดถึงอะไรบ้างนะครับนี่นะฮะสวยงามนะครับกระดาษอย่างดีเลยนะครับสีสันสวยงามนะครับแล้วก็จะบอกว่ามีอุปกรณ์อะไรมาบ้างนะครับ อย่างตรงนี้นะครับเป็นมือมาให้เปลี่ยนอีก 5 คู่นะครับแล้วก็จะมีมือมากับตัวหุ่นอีก 1 คู่นะครับมีมือทั้งหมด 6 คู่นะครับมีอาวุธเป็นดาบนะฮะแล้วก็จะมีปีกนะครับมีเป็นหอกนะฮะแล้วก็จะเป็นฐานนะครับ รู้สึกตัวนี้จะมีเป็นระบบไฟด้วยนะครับใช้เป็นเบอร์ AG1 นะครับ2ก้อนนะครับอันนี้คือเดาๆนะครับว่าเป็นระบบไฟแหละนะครับมันเป็นรูปขนาดนี้แล้วนะฮะแต่ว่าเนื้อหาของเขาเนี่ยมันเป็นภาษาจีนอาจจะดูยากนิดนึงนะครับแล้วก็ตรงนี้ผมเข้าใจว่าอาจจะเปิดระบบไฟได้ด้วยเป็นระบบแม่เหล็กนะไอ้แท่งๆนี้ผมเห็นที่กล่องแล้วนะครับมันแถมมานะฮะแล้วก็จะบอกว่าหัวสามารถหมุนได้360 องศาอะไรอย่างเงี้ยนะครับระบบ การขยับของเขาขยับอะไรได้บ้างนะครับนี่นะครับจะบอกวิธีการขยับเล่นการเปลี่ยนชิ้นมือนะครับจุดไหนขยับได้นะครับมีปีกสามารถขยับตรงไหนได้บ้างนะครับอาวุธติดตรงไหนอะไรประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้นะฮะก็เป็นงานที่สวยนะดูแค่คู่มือก็รู้สึกว่ามันเป็นงานที่ทำออกมาค่อนข้างดีใส่ใจนะครับในการทำคู่มือนะครับสีสันสวยงามเลยนะฮะเปิดกล่องมานะครับตัวงานเนี่ยจะซ้อนกันมา2ถาดนะครับในถาดพลาสติกใสนะครับอันนี้คือถาดที่ใส่ตัวหุ่นมานะครับเดี๋ยวให้ดูนะฮะนี่ นะครับตัวงานบรรจุมาแบบนี้นะครับก็ดูนะฮะมือเขาเรียงมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีดาบมีปีกมาให้2อันนะครับมีตัวหุ่น นอนแยกมานะครับแล้วก็อีกถาดนึงเนี่ยจะเป็นถาดที่ใส่เป็นตัวฐานนะฮะจะมีเป็นใบมีดมาด้วยนะครับนี่แยกมานะครับเป็นฐานนะฮะแล้วก็เป็นปีกนะครับเป็นตัวติดน่าจะเป็นตัวติดกับตัวปีกอะไรพวกนี้นะครับเป็น backpack ข้างหลังของเขานะครับแล้วก็จะมีเป็นหอกนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูละเอียดอีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้จะมีเป็นใบมีดมาด้วยนะครับ แล้วก็ตัวหุ่นนะครับจะแยกมานะครับในถาดเป็นร่องถาดแบบนี้นะครับซึ่ง save หุ่นมาค่อนข้างดีนะคือมันใส่แบบอย่างเงี้ย มันใส่แบบนี้นะครับมันมีพื้นที่ของเขานะครับแล้วมันก็ไม่ฟิตมากจนเกินไปเพราะว่าตัวหุ่นเนี่ยมันมีจุดที่เป็น detail ที่มันเป็นแบบเล็กๆแหลมๆเยอะนะครับถ้าเกิดไปใส่ช่องที่มันฟิตเกินไปเนี่ยนะฮะบางทีมันอาจจะเกิดการแบบ กระแทกกันอะไรตรงนี้นะฮะอาจจะบิ่นอาจจะแบบอาจจะหักอะไรพวกนี้นะครับเขาก็เลยแยกมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นฟองน้ำนะครับลองมาตาม detail นะครับมีเป็นซิลิก้าเจลด้วยนะครับเป็นตัวกันชื้นนะครับนี่นะฮะก็จะเป็นฟองน้ำนะครับลองมาตาม detail นะครับตามข้อต่อต่างๆนะครับร่องต่างๆที่มันจะเกิดการเสียดสีกันระหว่างขนส่งเนี่ยเขาก็จะใส่เป็นฟองน้ำรองมานะครับก็ค่อนข้างจะ save ตัวงานอย่างดีนะฮะ ดูรายละเอียดตัวงานกันนะครับตัวงานเนี่ยด้วยความที่เขามีเป็นชิ้นส่วนเหล็กนะครับอยู่ตามตัวแต่ว่าผมก็ไม่รู้นะว่าชิ้นส่วนไหนบ้างนะครับแต่ว่าตัวหุ่นเนี่ยมันมีน้ำหนักนะครับมันต่างจากพวกงานพลาสติกโมเดลที่เป็นพวกงานประกอบนะครับพวกงานประกอบที่ไม่มีชิ้นเหล็กเนี่ยมันจะอีก feel หนึ่งเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับข้อต่อแน่นนะครับแล้วก็น้ำหนักคือจับดูแล้วมัน balance ดีแน่นอนนะครับมันจะแน่นๆหน่อยนะครับ feel เดียวกับตัวทาเคดะตัวเล็กเลยนะฮะแล้วก็คุณภาพพลาสติกนะครับผมไล่จากสีขาวก่อนแล้วกันนะครับลองดูนะในส่วนหัวเนี่ยนะครับมันอาจจะเสี่ยงนิดนึงนะครับเวลาเล่นอาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันจะมีเขาที่มันค่อนข้างแหลมนะครับแล้วก็บางชิ้นจะบางด้วยนะครับแต่รายละเอียด detail ดีจริงๆเปิดไฟได้นะมันเปิดด้วยใช้เป็นอันนี้นะครับเนี่ยมันจะเป็นแม่เหล็กนะครับแล้วก็จิ้มเข้าไปแต่ว่าตอนนี้ผมไม่มีแบตเลยนะครับเป็นเบอร์ AG1 เนี่ยไม่มีเลยนะครับก็เลยไม่ได้โชว์ฐานให้ดูนะครับไม่ได้โชว์การเปิดไฟดูแต่ว่ามันน่าจะเปิดด้วยระบบแม่เหล็กนะครับเอามาจิ้มตรงนี้แหละแล้วก็มีไฟขึ้นที่ลูกตาประมาณนั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของชิ้นผิวพลาสติกเนี่ยสีขาวนะครับเป็นผิวพลาสติกที่คุณภาพดีนะครับดีถึงดีมากนะฮะไม่เจอรอยยุบนะครับรอยจมไม่มีเลยนะครับรอยเลอะรอยตำหนิไม่มีเลยนะเท่าที่ส่องตามตัวเจอก็เจอเป็นรอยแบบเลอะนิดเดียวนะครับไม่ได้แบบรอยน่าเกลียดนะครับแล้วก็ในส่วนของมันจะมีเป็นสีขาวใช่ไหมมีเป็นสีน้ำเงินนะครับน้ำเงินเนี่ยมันมีเป็น2โทนนะครับเป็นโทนด้านนะครับโทนด้านแบบนี้ผมเข้าใจว่าเป็นการทำสีนะไม่น่าจะใช่สีของพลาสติกในส่วนสีขาวเนี่ยน่าจะเป็นสีของพลาสติกนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของสีน้ำเงินอีกโทนหนึ่งมันจะมี2สีสีด้านนะครับแล้วก็เป็นสีเงาสีเงาเนี่ยน่าจะเป็นการพ่นเคลียร์น้ำเงินมั้งนะครับเป็นพ่นรองพื้นสีเงินแล้วก็พ่นเคลียร์น้ำเงินเข้าไปมันจะมีแบบ2โทนตัดกันอยู่นะครับสำหรับหุ่นตัวนี้แล้วก็จะมีเป็นสี steel นะครับเนี่ยตามโครงตามเอวนะครับแล้วก็เป็นสีทองนะครับตัดเนี่ยนะฮะ detail ต่างๆเนี่ยสี steel นะครับสีทองแซมแซมนะครับอันนี้คือสีทองพ่นมาดีนะพ่นมาบางมากนะครับไม่หนานะครับคือถ้าเกิดพ่นหนาเนี่ย detail มันจะจมหมดนะครับมันมี detail อยู่เห็นไหมนะครับมันจะมี detail อยู่แต่ว่าตามขอบตามสันเนี่ยนะครับของตัว detail เนี่ยมันยังคงอยู่แสดงว่าพ่นมาดีพ่นมาบางนะครับคุณภาพดีนะการพ่นสีของตัวนี้งานสีผ่านเลยอะนะครับคืองานมันดีมากนะฮะนี่ดูดิ พ่นมาไม่มีเลอะออกมานอก detail เลยนะครับต่อให้เป็นการบังพ่นก็จะไม่มีรอยแบบเลอะออกมานอก detail ให้เห็นเลยแต่ว่าบางพ่นมันก็จะมีอยู่แค่บางจุดนะอย่างตรงนี้นะครับน่าจะเป็นพวกบางพ่นแหละนะครับเนี่ยจุดเล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ย แต่หน้าจืดไปนิดนึงนะครับหน้ามันดูหน้าตายไปนิดนึง feel มันเหมือนแบบเป็นเทพสวรรค์อะไรแบบคือรูปร่างรูปทรงอ่ะมันเหมือนเป็นหุ่นเทพสวรรค์มันมีปีกมีอะไรด้วยนะครับเดี๋ยวลองดูจุดขยับดูนะครับตรงหัวไหล่นะฮะเนี่ยหัวไหล่ขยับได้นะครับแล้วก็เปิดช่วงไหล่ได้ผมต้องขยับเบาๆนิดนึงนะ เพราะว่าอันนี้ก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับยืมเขามารีวิวส่วนหนึ่งแล้วก็ มันน่าจะมีเป็นจุดที่มันแบบแหลมคมอยู่เยอะประมาณหนึ่งนะครับมันไม่ได้แหลมแบบแหลมจนทิ่มมือนะแต่ว่ามันคือจุดแหลมแหละนะครับเนี่ยแหลมนะแต่ว่าไม่ได้แหลมเหมือนที่มืออย่างตัวที่แล้วที่ผมรีวิวไปอ่ะนะครับตัวไอของ SA อะไร SNAA ไอตัวนั้นคือแหลมแบบทิ่มมือน่ารำคาญเลยแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ feel แบบนั้นอันนี้คือแหลมแต่ว่าแหลมแบบโอเคอ่ะนะครับนี่ งอแขนได้ขนาดนี้ นี่นะครับ นี่แล้วก็หัวนะฮะหัวเวลาขยับอย่างที่บอกนะครับต้องระวังนิดนึง มันจะมีตรงนี้เขานะครับขยับไม่ดีอาจจะเสี่ยงชำรุดได้เวลาขยับก็ระวังนิดนึงนะครับลองกางแขนดู นี่ แน่นทุกจุดครับข้อต่อไม่มีจุดไหนที่จับตอนนี้แล้วรู้สึกว่ามันหลวมเลยคือแน่นแน่นเปรี้ยนี่นะครับ เนี่ยดูจากในกล้องก็รู้นะฮะถ้าหุ่นแบบหลวมๆเนี่ยจับดูก็ไปหมดแล้วนะครับนี่คือฝืนมือมากนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของกระโปรงในส่วนของกระโปรงหน้าเนี่ยนะครับจัดระเบียบดีๆนะฮะถ้าเกิดเราจะเปิดนะครับเพื่อหลบจุดขยับนะครับนี่ข้างในนะฮะจะเห็นเป็น น่าจะเป็นชิ้นเหล็กนะครับเห็นมีเป็นหัวน็อตอยู่นะครับหัวน็อตแฉกอยู่แล้วก็น่าจะเป็นชิ้นเหล็กผสมกันนะน่าจะเป็นเหล็กกับพลาสติกนะครับผสมกันอยู่นะฮะแล้วก็เวลาเราจะขยับเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าให้หาองศามันดีๆก่อนหามุมที่มันเป็นมุมขยับที่ถูกต้องนะครับเนี่ยถ้าเกิดเราจะเปิดช่วงกระโปรงด้านหน้าเนี่ยนะครับเพื่อจะ ขยับตรงต้นขานะฮะนี่ครับขยับหลบแล้วมันจะมีเป็นจุดสวิงขาด้วยนะครับเหมือนจุดนี้นะครับระบบนี้ตัวทาเคดะรู้สึกจะไม่มีนะไอ้สวิงขาเนี่ยเดี๋ยวผมดูอีกทีหนึ่งก็จำไม่ได้แล้วรีวิวไป ทาเคดะไม่มีสวิงขานะครับตัวนี้มีสวิงขานะฮะก็เวลาจะสวิงขาคือยกขาสูงๆอะไรพวกนี้นะครับมันจะสวิง ตรงต้นขาขึ้นมาได้นะครับแล้วเราก็สามารถขยับได้แบบนี้ ข้อต่อแน่นนะฮะไม่มีขาตกนะครับดีมากนะครับผมเสียดายมากตัวนี้คือมันดีกว่าที่คิดอ่ะบางทีดูรีวิวก่อนหน้านี้คือผมไปดูของลุงเดย์น่าจะลุงเดย์มั้งที่มือมันหลวมอ่ะนะครับรู้สึกว่าข้อมือหลวมก็ไม่อยากซื้อแล้วแต่ว่าพอมาจับจริงๆเฮ้ยโอ้โหพลาดของดีอ่ะผมรู้สึกว่าผมพลาดของดีเลยนะฮะนี่ดูตรงช่วงเข่านะครับเวลางอ มันก็จะมีแบบนี้นะครับสวยงามนะฮะ ของดีเลยล่ะตัวนี้ผมบอกเลย ถ้าหลังจากรีวิวไปแล้วเนี่ยผมอาจจะไปหามือสองนะครับหรือไม่ก็ยึดของพี่ลี่ไปเลยเห็นด้วยไหมควรจะยึดนะไหนๆก็ส่งมาให้แล้วนะครับเราก็ยึดเป็นของเราซะเลย <laughs> ความคิดโคตรชั่วร้ายพี่ลี่แม่งกำหมัดแล้วตอนเนี้ยตอนดูคลิปเนี่ยนะครับเนี่ยแล้วก็ขยับตรงนี้ได้ คือดีเลยแหละงานสีผมจับดูเนี่ยยังไม่เจอตำหนิเลยนะครับแล้วก็จุดขยับต่างๆโอเคมากไม่เจอหลวมไม่เจอชิ้นมีปัญหามีอะไรเลยนะครับคืองานดีมาก ดูในส่วนของอาวุธกันนะครับอันนี้เป็นดาบของเขานะครับมีฝักดาบมาด้วยนะครับลองเอาออกมาดูนะครับนี่ มันจะมีการทำสีมาด้วยนะตามคมดาบนะครับคมดาบเนี่ยเป็นสีเงินนะครับแล้วก็จะมีเป็น detail นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นทำสีหรือว่าเป็นพวกสติกเกอร์นะครับพวกลายพวกนี้นะฮะแล้วก็ด้ามนะครับทำสีมาเป็นสีเงินนะครับแล้วก็จะมีเป็นสีน้ำเงินนะครับเป็นสีโทนเดียวกับตัวหุ่นเลยนะครับตัวดาบนะครับไม่เจอตำหนินะฮะพื้นที่ในฝักดาบเนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับมันทำให้เวลาเอาเข้าเอาออกเนี่ยไม่เจอการเสียดสีนะครับมันก็ไม่มีตำหนินะฮะแล้วก็เดี๋ยวลองถือดูนะครับลองใช้เป็นมือเขาจะมีมือมาให้เปลี่ยนใช่ไหม ตัวมือเนี่ยนะครับจะเป็นมือที่ทำ action ต่างๆมา ลองเป็นมือที่ถือดาบนะครับผมเลือกมือข้างซ้ายมานะครับเนี่ยมือข้างซ้ายนะครับวิธีใส่นะครับเอาตรงตูดตรงนี้ออกนะครับดึงออกมาแล้วก็ใส่เข้าไป ทีนี้แหละ อันเนี้ยจะค่อนข้างฟิตนะครับ นี่มือค่อนข้างฟิตเลย ชิ้นมือเนี่ยเป็นยางนะฮะ มันอาจจะฟิตนิดนึงแล้วมันอาจจะเกิดการถลอกนะครับเวลาใส่นะฮะก็ถ้าเกิดมันฟิตมากๆนะครับใช้ไดร์เป่าผมเป่าก่อนนะครับแล้วค่อยใส่ นี่นะครับใส่ได้แบบนี้นะฮะถือดาบแล้วนะครับแล้วก็ลองเอามือที่มากับตัวหุ่นเนี่ยออกนะฮะ วิธีเอาออกก็คือดึง นี่นะครับพอดึงออกมานะครับลองใส่เนี่ยต้องจับดีๆเดี๋ยวร่วง แน่น อันนี้คือแน่นเลยนะครับ นี่ แน่นจัดเลยนะครับไม่มีตกไม่มีดาบไม่มีแกว่งเลย ข้อมือนะครับใช้ได้เลยนะครับแน่นอ่ะไหนๆมาเป็นดาบแล้วเดี๋ยวลองหอกเลยอีกข้างหนึ่งแล้วกันนะครับจะได้ดูทีเดียวเลยอันนี้เป็นหอกนะครับแต่หอกเนี่ยมีน้ำหนักนะครับแล้วก็ตรงด้ามของหอกเนี่ยน่าจะเป็นวัสดุเหล็กนะครับไม่เหล็กก็อลอยอะไรสักอย่างแหละแต่ว่าไม่ใช่พลาสติกแน่นอนนะฮะค่อนข้างจะมีน้ำหนักแล้วก็ detail สวยแบบนี้เลยนะครับวิธีใส่เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะมันต้องดึงตรงนี้ออกเหมือนกันนะครับดึงตรงตูดออกนะครับแล้วก็เอามือข้างที่ คิดว่าจะถือมาผมเลือกเป็นมือแบบนี้แล้วกันนะครับมือถือหอกนะฮะ ก็ลองใส่เข้าไป ไม่แน่ใจที่ผมดูรีวิวเนี่ยจะเป็นการถือหอกหรือเปล่าที่มันมีอาการ หลวมนะครับข้อมือหลวมเนี่ยแต่อันนี้ใส่ยากอันนี้นะครับก็ใส่มือที่ถือหอกเรียบร้อยนะครับมันก็ไม่ได้แน่นมากนะครับแต่ก็ ไม่ได้หลวมจนน่าเกลียดจริงๆอ่ะหอกมันอาจจะต้องถือ2มือหรือเปล่านะครับแต่ว่าไอ้มือลักษณะแบบนี้นะครับไม่แน่นนะครับมือแบบนี้ไม่แน่นเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นมือที่ถือแบบมือข้างนี้ดูนะครับมันอาจจะแน่นกว่าแต่ว่ามือแบบนี้ไม่แน่นนะฮะเนี่ยคือแกว่งเหมือนกันนะครับเนี่ยหลุดง่ายด้วยอันนี้ลองใส่มือนะครับที่เป็นมือลักษณะเดียวกับมือที่ถือดาบข้างนี้นะครับก็ แน่นกว่านะครับมือแบบนี้ถืออาวุธแน่นกว่าแต่ว่าถ้าเป็นมือที่เป็นมือแบบนี้นะครับมันจะไม่แน่นนะครับไม่ค่อยแน่นนะฮะข้างนี้จะแน่นกว่ามือแบบนี้จะแน่นเลยแบบไม่มีแกว่งเลย นะครับไม่มีตกไม่มีแกว่งเลยนะครับนี่ใช้ได้นะครับมือแบบนี้ติดถ้าถืออาวุธหนักๆถือมือแบบนี้ดีกว่านะฮะมาดูในส่วนของ backpack กันบ้างนะครับเป็นลักษณะของปีกนะครับน้ำหนักเยอะนะฮะตัว backpack เนี่ยนะครับคิดว่าถ้าติดกับตัวหุ่นเนี่ยน่าจะยืนยากนะครับยืนด้วยตัวหุ่นของเขาเองเนี่ยน่าจะยากเดี๋ยวลองผมยังไม่ได้เอาตรงข้างหลังออกไม่เป็นไรนะครับ ในส่วนของปีกเนี่ยมันจะมีเป็นปีกล่างกับปีกบนนะครับก็ดูคู่มือดีๆแล้วกันผมดูผมยังงงๆสับสนอยู่นะครับเหมือนปีกบนเนี่ยจะมีเป็นลายแบบสีส้มๆตรงนี้นะครับปีกล่างมันจะไม่มีนะฮะแล้วก็ในส่วนของใบมีดที่เขาแถมมามันจะมีเป็นแบบสั้นกับแบบยาวนะครับลองดูคู่มือดีๆแล้วกันผมก็ไม่รู้ผมติดถูกหรือเปล่านะก็ติดประมาณนี้แหละนะครับมันใบมีดของเขาเนี่ยที่แถมมาเนี่ยนะครับไปสีสวยเลย detail ดีนะครับคือมันลงตัวมากโทนสีแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีลูกเล่นสามารถขยับได้ด้วยนะครับเนี่ยพอขยับใบมีดนะครับสามารถขยับได้นะครับกางปีกเพิ่ม อะไรแบบนี้เดี๋ยวก่อนนะข้างนี้อย่างนี้นะครับแล้วก็สามารถขยับใบมีดได้นะครับอันบนก็สามารถขยับใบมีดได้เหมือนกันนะครับจัดรูปแบบต่างๆนะครับนี่แต่ว่าตัวปีกเนี่ยใหญ่นะครับค่อนข้างใหญ่น้ำหนักเยอะนะครับหุ่นน่าจะยืนลำบากนิดนึงถ้าเกิดยืนด้วยตัวเขาเพียวๆเนี่ยนะครับแต่ปีกสวยนะครับ detail ดีสีสวยเลย นี่นะครับ เอาแผ่นปิดหลังออกนะครับแล้วก็เอาตัว backpack ของเขามาติดดูนะฮะผมว่ายืนไม่น่าจะยืนได้ตัวหุ่นเนี่ยถ้ายืนของเขายืนด้วยตัวเขาเองเนี่ยมันยืนได้แบบนี้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเท้าเขาเนี่ยเท้าเขามันเล็กนะหลักว่าก็จะมีเป็นตรงฝ่าเท้าจะมีเป็นแม่เหล็กอยู่เห็นไหมเป็นสีเงินเงินเนี่ยนะครับตรงเท้าเนี่ยมันจะมีแม่เหล็กอยู่นะครับช่วยให้ยืนดีขึ้นแต่ว่าด้วย backpack ขนาดนี้เดี๋ยวก่อนนะมันต้องจัด หนักเลย นะครับคือหมายถึงตัวมันหนักเลยแหละนะครับไม่ใช่ว่ายืนง่ายล่ะทีนี้นะครับต้องยืนด้วยฐานแล้วแหละ โคตรอลังการเลยดูดิ ราคา 2,000 ไม่ข้าม 3,000 มั้งดูความอลังการของตัวงาน โอ้โห สุด ผมชอบมากเลย detail มันสวยมากอ่ะมันสวยแบบ พลาดได้ไงวะ <laughs> คืองานดีเลยแหละทีนี้ลองยืนดู ลองติดอุปกรณ์ครบทั้งตัวนะครับลองจัด balance ดีๆเนี่ยมันก็พอยืนได้นะครับแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะล้มสูงนะครับทางที่ดีเนี่ยนะครับยืนกับฐานที่เขาให้มาน่าจะปลอดภัยกว่านะครับอันนี้ก็ลองยืนเทียบกับตัวทาเคดะให้ดูนะครับความสูงก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะสรุปตามความเห็นส่วนตัวนะครับ JINGWEI ตัวนี้ของค่าย MoshowToys นะครับงานดีมากนะครับงานพลาสติกดีนะครับงานสีเนียบเลยนะครับข้อต่อจุดขยับต่างๆแน่นทุกจุดนะครับไม่เจอจุดหลวมเลยเว้นข้อมือนะครับที่ผมถ่ายดูในคลิปนะครับ งานโดยรวมนะครับดูอลังการมากนะครับไม่เสียชื่องานจีนเบอร์ต้นของวงการนะครับราคาเนี่ย 2,000 กลางๆนะครับได้งานสวยระดับนี้นะครับผมเนี่ยพลาดเลยที่ไม่ได้เก็บตัวนี้นะครับงานเขาสวยจริงๆนะฮะแล้วก็ฝากขอบคุณนะครับพี่ติงลี่นะครับฝากคอมเมนต์นะฮะขอบคุณพี่ติงลี่ด้วยนะครับที่ให้ตัวนี้มารีวิวนะครับแล้วก็ใครดูคลิปนี้นะครับแล้วชอบนะครับก็ไปติดต่อสอบถามที่เพจ tktoyonline ดูนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ